วิตักกะสันฐานสูตร ตอน2อุบายขั้นสูง จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์
หลวงพ่อเจ้าขาในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาอธิบายถึงอุบายสองประการแรกในการระงับอกุศลวิตกคือการเปลี่ยนอารมณ์และการพิจารณาโทษ หนูอยากทราบว่าถ้าสองวิธีนี้ยังไม่ได้ผลเราควรจะทำอย่างไรต่อไปคะ
เจริญพรโยมวัสนา ถ้าอกุศลวิตกนั้นยังคงดื้อรั้นเกิดขึ้นอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอุบายขั้นต่อไป ซึ่งต้องใช้กำลังสติที่สูงขึ้น อุบายที่3การไม่ใส่ใจ อสมนสิการ เธอพึงทำการไม่ใส่ใจ ไม่นึกถึงอกุศลวิตกเหล่านั้นเสีย วิธีนี้อาจจะฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วทำได้ยากนะโยม เพราะมันคือการหักดิบความคิดโดยตรง เปรียบเหมือนการหลับตา เมื่อเราเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจปรากฏขึ้นตรงหน้า หากเรายังคงลืมตาจ้องมองมันอยู่ ความไม่พอใจก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ การหลับตาเสีย หรือไม่ก็เบือนหน้าหนีไปทางอื่น เมื่อไม่เห็นรูปนั้นแล้วความไม่พอใจก็จะค่อยๆดับไปเอง หรือเปรียบเหมือนการเมินเฉยต่อคำพูดที่ไม่ดี เมื่อมีคนมาพูดจาเสียดสีหรือนินทาเรา ถ้าเรายิ่งเก็บเอาคำพูดนั้นมาคิดมาใส่ใจ เราก็จะยิ่งเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราทำเป็นไม่สนใจ ไม่ให้ค่ากับคำพูดนั้น เปรียบเหมือนลมที่พัดผ่านหูไป คำพูดนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การตัดกระแสความคิดเมื่อมีความคิดที่ไม่ดีผุดขึ้นมา ให้เรารู้ทันแล้วตัดบทมันทันที ด้วยการเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องใช้สมาธิ เช่นการสวดมนต์การอ่านหนังสือหรือการทำงานที่ต้องจดจ่อเมื่อเธอทำเช่นนี้ อกุศลวิตกนั้นย่อมถูกละไป จิตก็จะสงบตั้งมั่นอยู่ในภายใน
เป็นวิธีที่ต้องใช้กำลังของสติอย่างมากเลยนะคะ แล้วถ้าแม้แต่การไม่ใส่ใจก็ยังไม่ได้ผลอีกจะทำอย่างไรต่อไปคะ
ก็ต้องใช้อุบายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก อุบายที่ 4 การพิจารณาสังขารของวิตก วิตกะสังขารสันฐานะ เธอพึงพิจารณาถึงที่ตั้งแห่งสังขารของอกุศลวิตกเหล่านั้น วิธีนี้คือการใช้ปัญญาเข้าไปสืบสาวหาเหตุ ที่ทำให้ความคิดนั้นเกิดขึ้น เปรียบเหมือนเป็นนักสืบ หรือแพทย์วินิจฉัยโรค เมื่อนักสืบพบศพ เขาจะไม่สรุปทันทีว่าใครคือฆาตกร แต่เขาจะเริ่มสืบสาวหาหลักฐานต่างๆ เช่นอาวุธที่ใช้ แรงจูงใจ พยานแวดล้อม เพื่อค้นหาต้นตอที่แท้จริงของคดี หรือเปรียบเหมือนการดับไฟที่ต้นเหตุ เมื่อเกิดไฟไหม้บ้าน แทนที่จะวิ่งไปดับไฟที่ปลายเหตุคือเปลวไฟ นักดับเพลิงผู้ชาญฉลาดจะเข้าไปตัดต้นตอของเชื้อเพลิง เช่นปิดวาล์วแก๊ส หรือตัดกระแสไฟฟ้า เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงแล้ว ไฟก็จะดับไปเอง หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การตามรอยเท้าของความคิดเมื่อความคิดโกรธเกิดขึ้น ให้เราลองย้อนกลับไปดูว่า ก่อนหน้านี้เราคิดอะไรอยู่ อะไรคือคำพูดหรือเหตุการณ์ที่มากระทบใจเรา ความโกรธนี้มันเกิดจากความยึดมั่นในตัวตน หรือความคาดหวังอะไรของเรา เมื่อเราเห็นที่มาของมันอย่างชัดเจนแล้วกำลังของมันก็จะอ่อนลงและดับไปในที่สุด
เป็นการใช้ปัญญาเข้าไปถอนรากถอนโคนเลยนะคะ แล้วถ้าอุบายทั้ง 4 อย่างนี้ยังไม่ได้ผลอีก ยังมีวิธีสุดท้ายหรือไม่คะ
ยังมีอุบายสุดท้ายนะโยม ซึ่งเป็นไม้ตายที่เด็ดขาดที่สุด อุบายที่ 5 การข่มจิตด้วยจิต เจตสา เจโต อภินิกหันเยยะ เธอพึงใช้ฟันกดฟัน ใช้ลิ้นดุลเพดานปากไว้ แล้วใช้จิตข่มจิต บีบคั้นจิต บังคับจิตให้แน่วแน่ วิธีนี้คือการใช้กำลังของสมาธิและขันติ เข้าข่มกิเลสโดยตรง เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมาก จับบุรุษผู้มีกำลังน้อยกว่ากดไว้ เขาย่อมสามารถบีบคอ กดคอ หรือจับให้นิ่งอยู่กับที่ได้ฉันใด ผู้ปฏิบัติก็ย่อมใช้กำลังของสมาธิข่มทวงจิตอกุศลไม่ให้ฟุ้งซ่านต่อไปได้ฉะนั้น หรือเปรียบเหมือนการฝืนม้าพยศ ผู้ฝึกม้าที่ชำนาญย่อมต้องใช้กำลังและบังเหียนในการควบคุมม้าที่ดื้อรั้นให้อยู่ในเส้นทาง หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การผ่าตัดเนื้อร้าย บางครั้งแพทย์จำเป็นต้องใช้กำลังในการผ่าตัด เพื่อตัดชิ้นเนื้อที่เป็นมะเร็งออกไป แม้จะเจ็บปวด แต่ก็จำเป็นเพื่อรักษาชีวิตไว้ ฉันใดก็ฉันนั้น บางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้กำลังของจิต ในการข่มกิเลสที่ดื้อด้านให้อยู่หมัด เมื่อทำเช่นนี้ อกุศลวิตกนั้นก็จะถูกละไปโดยเด็ดขาด
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ บัดนี้หนูเข้าใจอุบายทั้ง 5 ประการ ในการระงับอกุศลวิตกอย่างครบถ้วนแล้ว เป็นอาวุธทางปัญญาที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
ถูกต้องแล้วโยม พระองค์ได้ตรัสสรุปในตอนท้ายว่า เมื่อภิกษุสามารถใช้อุบายทั้งห้านี้ได้อย่างชำนิชำนาญแล้ว เธอจะชื่อว่าเป็นผู้ชำนาญในทางแห่งวิตก เธอปรารถนาจะตรึกถึงวิตกใด ก็ย่อมตรึกได้ ไม่ปรารถนาจะตรึกถึงวิตกใด ก็ย่อมไม่ตรึกได้ เธอได้ตัดตัณหา สิ้นสังโยชน์ และทำที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยชอบแล้ว